Uh, คุณใช้ oh, นมทุม okay. store, ่มผมผมก็ตายแลวนะไปนั่งชิวตรงนู้นต่อไหมไปนั่งเล่นตรงน้เล่นจกไม่จะชนะไปสักตาหนึงเอาว่าไงเพื่อนร่ว่มดนอย่าไปห้องนี้กลางคนดเฮ้ยเอาว่าเอาว่าซีด้วยนะอย่างเ้นก้าวไปวนนี้เลยกันเถอโฮเด Wait a minute. Something ain't right. Okay. <coughs> <Ow>. <coughs> <serves> เฮ้อยเขาทำอะไรกันวะน้าไม่ให้ทำอะไรครับหน้าตำรวจปิดประตูไปเข้า <laughs> hey what happened i'm dead ah

บอกเลยถ้าให้ดานะกูดเดบิวโผล่เ <Hold up. S 1> oh. ดอ I'm dead ไฟโคลเลยเนี่ย Apoio pro turner, põe pro turné! Hãy subscribe đi kênh Ghiền Mì đi Để đi bỏ đi những đi hấp dẫn จะตัคเลยเฮ้ย <c oughs> ผมไปตังค <c oughs> ์ห้าร้อยสี่สิบแล้วิว่าไม่โคตรไวเลย